สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนมาอัปเดตเรื่องราวของการเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะที่อยู่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ นี่เนาะสำหรับรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะก็สิอยู่ในป้ายนี้เนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นผู้รับเหมาระยะทางจากกิโลเมตรเนาะค่ะ ยกระดับบนพื้นดินกี่กิโลเมตร เพิ่นก็สิบอกอยู่ในป้ายนี้เบิดเนาะค่ะ มามื้อนี้เนาะค่ะวันที่สิบหกเมษายนเนาะค่ะ สิ่งที่เห็นนะคะคือนี่เลยค่ะ ส่งสัญญาณบอกว่าอันตรายสายไฟฟ้าแรงสูงเนาะค่ะ ก็หมายความว่า เพิ่นเริ่มวางสายไฟแรงสูงแล้วเนาะค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ บริเวณพื้นดินนี้นะคะ ตลอดแนวทางที่อยู่หม่องนี้เนาะค่ะเนี่ย เพิ่นเริ่มวางสายไฟแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยว ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะ นี่เนาะ ตลอดแนวทางนี่ล่ะค่ะที่เพิ่นเริ่ม เริ่มวางสายไฟแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ สายไฟแรงสูงนะคะ เพิ่นก็บ่ให้เข้าใกล้เนาะค่ะระยะสี่เมตรเราต้องอยู่ห่างๆนะคะ นี่คือระบบ ใต้ดินอยู่นี่เด้อค่ะระบบ ระบบบนดินนี่ล่ะค่ะที่อยู่หม่องนี้นี่เนาะ ตลอดแนวเพิ่นก็สิมีป้ายบอกเนาะค่ะนั่นน่ะป้ายขาวๆนี่เนาะค่ะแต่ว่า เพิ่นก็สิหันหน้าไปคนละฝั่งเนาะค่ะ บอกทุกคนเนาะค่ะที่สัญจรไปมาอยู่นี่ก็ ให้ระวังอันตรายเนาะค่ะ ไฟฟ้าแรงสูงเนาะเพิ่นเริ่มสิวางระบบไฟฟ้าแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเนาะค่ะพี่น้องมันเลยเทศกาลสงกรานต์มาแล้วเนาะมื้อนี้วันที่สิบหกเนาะค่ะ ก็ ขอให้ทุกคนก็มีความสุขในการเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง มันเริ่มต้นใหม่สำหรับการเฮ็ดงานสำหรับปีนี้เนาะค่ะ วันที่สิบหกนี่เป็นวันที่ทุกคนเริ่มต้นทำงานใหม่เนาะ ก็ขอให้มีความสุขในการ เฮ็ดงานกันทุกทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะค่ะด้วยพนักงานทุกภาคส่วนเพิ่นก็สิมีการหยุดเนาะค่ะ ให้ทุกคนไปพักผ่อนเนาะค่ะ ไปรีแลกซ์ ไปอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะ มันเป็นวันครอบครัวเนาะ โดยการเฮ็ดงานตรงนี้เพิ่นก็ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าพนักงานเพิ่นก็ต้องหยุด เป็นวันครอบครัวเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เช้าวันที่สิบหกนี้ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ พามาขี่รถเลาะเบิ่งเนาะค่ะนี่เนาะ เพิ่นก็ยกทางวิ่งมาได้เท่าใดนี่ ช่วงที่ห้านี่ช่วงที่หกเนาะค่ะนี่เนาะ กำลังขึ้นอยู่นี่เนาะ แล้วเพิ่นก็เอาทางวิ่งมาวางไว้ เยอะแยะมากเลยนะคะนี่แทบทุกช่วงเลยเนาะค่ะนี่เนาะ เห็นไกลๆอยู่พุ่นก็เป็นจุดวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นขึ้นมาเนาะค่ะเป็น เป็นจุดที่สามเนาะเพิ่นขึ้นเพิ่มมาเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนก็ต้องหยุดพักผ่อนในวันครอบครัวเนาะค่ะ แต่ว่าเสาโอ้ยตอมอเนาะค่ะเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดมาได้หลายแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ ก็สิสังเกตเบิ่งเนาะค่ะว่าช่วงนี้เนาะ เพิ่นสิมี เอ่อ แท่งอิหยังนี่ เบรีเออร์บ่นี่ค่ะที่เขาเอิ้นนี่เนาะ เพิ่นก็สิมากั้นไว้ช่วงนี้แล้วเนาะค่ะ เป็นเขตอันตรายเนาะค่ะ แต่ก่อนน่ะเพิ่นบ่ได้กั้นเนาะวางวางช่วงกลางๆนี่เพิ่นบ่ได้มี มีแท่ง barrier มากั้นไว้เนาะค่ะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ เริ่มเอามากั้นไว้ช่วงกลางๆแล้วเนาะคือคือบ่ให้เข้าเขตนี้เนาะค่ะ เริ่มส่งสัญญาณอันตรายเนาะค่ะ นี่ก็คือ จุด เปลี่ยนแปลงที่ให้เห็นเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะวันที่สิบหกเมษายนเนาะค่ะ นี่เนาะ เพิ่นก็เริ่มเอาแท่ง barrier นี่มาวางไว้ตลอดแนวแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ บ่ให้เข้าใกล้เนาะค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดงานเนาะ ช่วงนี้สิอยู่ในช่วงของ แถวหน้าอำเภอสูงเนินเนาะค่ะ เพิ่นก็เริ่ม เริ่มต่อยอดต่อหม้อตรงนี้ขึ้นมาเกือบเต็มที่แล้วเด้อค่ะเนี่ยที่เห็นนี่เนาะ จากเตี้ยๆอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็เริ่มต่อขึ้นมา จน จนได้หลายแล้วเนาะค่ะ นี่อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ หน้า สถานีรถไฟสูงเนินเนาะค่ะนี่ เพิ่นก็มีนั่งร้านนั่งหยังมา เตรียมพร้อมเฮ็ดงานเนาะค่ะสำหรับตอมอทุกต้นเนาะเพิ่นพยายามต่อขึ้นให้ ได้ในระดับความสูงที่เพิ่นต้องการเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เลย สถานีรถไฟสูงเนินมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรเนาะค่ะ ก็บ่ได้มากหลายแต่ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเนาะ ตั้งแต่วันที่เท่าใดนะที่ไก่ขันบ้านทุ่งมาอัปเดตให้เบิ่ง วันที่หกหรือวันที่เจ็ดน่ะ ก็ผ่านมา มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะก็ผ่านมา เก้ามื้อสิบมื้อเนาะที่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือ ก็คือเพิ่นวางสายไฟนั่นล่ะค่ะ แล้วก็เอาแท่งแบรีเออร์มาวางไว้ช่วงกลางเนาะ บ่ให้ ใช้โซนกลางเนาะค่ะ เพิ่นก็ มีการเอาแท่งแบรีเออร์มาวางไว้บ่ให้ มันสิเกิดอันตรายสำหรับคน ใช้ทางเส้นนี้เนาะค่ะ นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะที่เห็นเห็นเนาะค่ะ เพราะว่า ช่วงเทศกาลเนาะค่ะ ช่วงวันขึ้นปีใหม่ไทยเนาะ ช่วงสงกรานต์เพิ่นก็มีการหยุด ให้พนักงานมีวันครอบครัวเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆเนาะก็เป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะว่า จุดนี้นะ เปลี่ยนแปลงไปมากบ่เนาะค่ะสำหรับสิบ กว่ามื้อที่ผ่านมานี่เนาะค่ะ ถ้ามีหยังคืบหน้า ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็สิพยายามมา เล่าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องไก่ขันบ้านทุ่งก็สิพยายามมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงและก็ความคืบหน้าในการเฮ็ด ทางรถไฟความเร็วสูงอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง จุดนี้เพิ่นก็เอาทางวิ่งมาวางไว้ตามจุดตามจุดเนาะค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ช่วงที่หกเนาะค่ะนี่เพิ่นขึ้นอยู่เนาะยังบ่ทันได้วางเนาะค่ะ ก็คือช่วงที่หกเนาะค่ะนี่เนาะ สำหรับฝั่งนี้เนาะค่ะฝั่งสุดท้ายในการวางทางวิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพา ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ไปเบิ่งแถวโคกสะอาดเนาะว่า เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยส่ำใดเนาะค่ะเพราะว่าหลายคลิปแล้วเนาะค่ะไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ ยังบ่ทันได้ขึ้นไปฮอดพุ่นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นะสิพาขึ้นไปฮอดโคกสะอาดเนาะค่ะว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงหยังแหน่จัก จักหน่อยบ่เนี่ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเนาะ ช่วงนี้ฝนก็ตกเนาะค่ะก็สิมีน้ำขัง เป็นหย่อมๆเนาะค่ะ ด้วยฝั่งนี้เพิ่นก็ เริ่มเฮ็ดมาได้ ได้ขนาดนี้แล้วเนาะค่ะนี่เนาะ เพิ่นก็สิมีการขึ้น ขึ้นวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะนี่เนาะเป็นบนดินเนาะเป็นการวางทางวิ่งบนดินนะคะบ่แม่นยกระดับคือที่ผ่านมาเนาะ เป็นการวางทางวิ่งบนดินเนาะค่ะนี่ ก่อนถึงโคกสะอาดเนาะค่ะนี่เนาะที่เห็นเป็นสีเหลืองๆอยู่นั่นค่ะ เป็นการวางทางวิ่งบนดินเนาะค่ะนี่เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะทุกการกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แก่ขันบันทุงในเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อค่ะ นี่เนาะเพิ่นก็มีการเพิ่ม จุดวางทางวิ่งบนดินเนาะค่ะนี่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวไก่ขันบันทุงสิพาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนฮอด โคกสะอาดนะคะเป็นสถานที่เพิ่น เก็บเครื่องไม้เครื่องมือเนาะค่ะเหตุการณ์เหตุงานที่พักคนงานแน่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิอยู่แถวๆนี้ล่ะเนาะ ปรับหน้าดินแล้วเนาะค่ะนี่ปรับหน้าดินได้หลายสเต็ปแล้วเนาะค่ะเพราะว่าการปรับหน้าดินก็บ่แม่นว่าปรับสเต็ปเดียวแล้วก็แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเห็นเพิ่นปรับหลายสเต็ปแฮงเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นมาหลายสเต็ปหลายขั้นตอนเนาะค่ะแถวนี้เพิ่นก็มีการปรับหน้าดินมามาได้เติบหนึ่งแล้วคือกันเด้อค่ะนี่เนาะแต่ก่อนหน้านั้นมาน่ะดินช่วงนี้น่ะสิอยู่สิอยู่ต่ำลงไปแฮงเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้น่ะเพิ่นเพิ่มระดับขึ้นมาเกือบส่ำกันแล้วเนาะแถวนี้คือแถวโคกสะอาดเด้อค่ะนั่นเนาะที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะที่เห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นเนาะค่ะเดี๋ยวสิสังเกตเบิ่งเด้อค่ะนั่นเป็นสถานีรถไฟโคกสะอาดเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาชั่วคราวก่อนเนาะค่ะมองรอรถไฟมองผู้โดยสารรอรถไฟก็สีส้มๆน้อยๆนั่นล่ะค่ะที่เห็นนั่นเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาชั่วคราวก่อนเนาะค่ะสำหรับจุดรอรถไฟโคกสะอาดเนาะค่ะเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาขึ้นไปเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องก็ก็สิขึ้นมาได้ได้บ่ไกลมากเนาะค่ะเลยหนีไปจักหน่อยหนึ่งก็ก็สิพอเนาะค่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับทุกซับสไครบ์ขอบคุณมากสำหรับทุกการดูคลิปนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ